ดอกนี้จักมันอิหยังถือครับนี่ ฝนตกใส่มันก็อยากเปียทันตัวเห็ดก็ได้มาเนี่ย อุ้ย อุ้ยปลาตัวขาเราแม่ อยู่บักเลิกเลยครับ ปึ๊ด อุ้ย ปลาตัวใหญ่ครับใหญ่แน่ครับเนี่ยเทียบกับฝ่ามือเลยครับ ปลาตัว พูดนะ มันเป็นสีมันแต่เห็ดมันปูนี่บ่พี่น้องครับมื้อนี้ บ่ดำสิมันแต่เห็ดมันปูอีดีบ่เนาะ นี่ครับ อู้พูดนะ ปลาตัว ปลา ดอกงามๆเลยครับแข็งๆซะล่ะ ใส่บุขาแล้วพูดนะ พูดนะเฮ้ยจีงามๆครับ จูบงามๆเลยครับ หาตีนเราก่อนอยู่ใส่บุ พูดนะปลาตัว <laughs> ตีนก็อยู่เลิกคักแน่ละตีนเห็ดครับใหญ่คักใหญ่เนี่ยเนี่ย มึงนะครับ เนี่ย <laughs> อ๋อตัวเป็นตัวสะอ่อนแห้งครับพี่น้องครับ โอ้ย นี่จึงเอิ้นว่าเห็ดกอหลวงอีเดียบ ปลาโทตีนปาดว่าเขา <laughs> แข็งครับ ดอกบักนี่เลยครับโอ้ผมว่ามันบ่มีเด้อเด้เห็ดละโงกแม่ พ่ออยู่หน้าผาเลยครับสั้นๆเลยครับมึงเดี๋ยวจะแพทย์ให้เบิ่งครับคุณ แงนไปเบิ่งครับคุณครับ หน้าผาล้วนๆเลยครับ ในกล่องอาจจะเบิ่งบ่สั้นครับแต่ว่า <laughs> ตอนยืนอยู่นี่คือแบบถ้าบ่กอนี่หงายหลังนะครับผม ก่อเห็ดข้อไข่ดอกแรกครับผม กราบสวัสดีนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มพาเลาะนะครับผมมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวตั้มคือเก่านะครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดครับขึ้นดอยเก็บเห็ดคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็มาตั้งแต่ช่วงประมาณ น่าจะประมาณสักตีห้านะครับขึ้นมากับสัวสีแจ้งนะครับผม เอามาเปิดหัวกันด้วย เห็ดก่อแดงครับผมนี่ครับ เห็ดก่อแดงใหญ่ครับแต่ว่ากับหมูบ่ใหญ่หรอกครับผม ขึ้นมาสำรวจเบิ่งดอยนี่เมื่อก่อนนี่มันสิเป็นเห็ดละโงกนะครับ เห็ดละโงกก็น่าสิโล่งเบิดแล้วก็สิน่าจะเป็นพวกเห็ดดินครับตระกูลเห็ดดินขึ้นนะครับงวดนี้ก็ได้ ไปก่อนไปติดตามรับชมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่เขามาติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวตั้มมาตลอดนะครับผม เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเขาก็ไปลุยกันเลยครับผมไปกันเลยครับ มาประเดิมกันด้วย เห็ดกอใหญ่เลยครับ โอ้ยตีนแข็งดีครับ เห็นอยู่นี่สองดอกสามดอกนี่ครับ โอ้ คือจังเห็ดคือจังเห็ดในการ์ตูนนี่ครับนี่แดงๆซะละ ดอกนี้จักมันอิหยังถือครับนี่ ห้อยหักซ้ำก็ถืออิหยังบุ นี่ เก่าเพิ่นก็เกิดเป็นหมู่เลยนี่มีหมู่หมู่นี่มีอยู่สี่ดอกครับ อ่าตัวเห็ดไข่ คือดอกใหญ่ <laughs> ดอกใหญ่เลยครับ ได้บ่กัน โอ้ น่ะ โอ้เถาแห้งครับ เถาบ้าตั้งแต่สิเอาอยู่ดอกเอาไปเฮ็ดเสียมันก่อนครับนี่ นะ เดี๋ยวสิเอาไปเฮ็ดเสียใส่ต้นยางหน้าเบิ่งครับมันสิเกิดบ่เห็ดกอนี่ครับ มาเบิ่งหมู่เห็ดมันปูครับบัดนี้นี่ครับ เกิดเป็นหมู่เลยครับ กำลังขึ้นก็มีครับเนี่ย เนี่ย เลี้ยงมานี่ครับผม เลี้ยงมาเลี้ยงมาขึ้นมาทางนี้ครับ เนี่ยโอ้ย สุดยอดความอร่อยเลยครับเห็ดมันปูเนี่ยนี่ครับ ขึ้นมานี่ครับผม ก็ขึ้นไปสิพูดนะ อ้าโถฮันระเบิดครับฮันระเบิดพุ่น โอ้ย สุดยอดเลยครับ ประเดิมหมูแรกครับบาดนี้ เห็ดมันปู โอ้ยเย่ก็มี โอ้ยโอ้ยกิ่งตกดอย ปาดกระโดดแล้วครับ คุณนะ นี่เก็บยาก เพิ่นอยู่เลิก อ๋อแม่นเห็ดกอบ่ครับนี่น้อยๆแดงๆแม่นแท้โอ้บ่ทันเกิด ฝนตกใส่มันก็อยากเปียทันตัวเห็ดก็ได้บัดนี้ อืม อืมโอ้ไหลลงดอยแล้วครับ นี่ครับโอ้เต็มกำแล้วครับใส่กระตาก่อน เก็บกันยาวๆเลยครับโมนี่ โอ้ย <laughs> ยืนก็ยืนบ่อยู่ มาซักหัวขวม ตอนนี้ก็ฝนก็ตก ดินเสาะแสะเสาะแสะอยู่ครับตอนนี้ก็ได้ ตกได้ตกดีเมื่อคืนก็ตกบักแห้งครับ เปื่อยเบิดอรด เจออีกดอกนึงนะครับ แต่ว่าบ่ทันเกิดเป็นหมู่ครับอยู่นี่บ่ อุ้ย อุ้ยปลาตัวขาเราแม่ อยู่บักเลิกเลยครับ ปึ๊ด พูดนะ สวยงามครับ ดอกเบ้อเร่อเลย ปลาตัวขาเราคือยาวแท้ เพราะว่ารสชาติเห็ดมันปูนี่ แกงแซ่บครับผมผมว่ามัน ยำแล้วมันกึดๆดีครับ ว้าวตัว เห็ดกอเงียบ ดอกบานมาเรื่องซึ่งนะครับ ก็คือมีหมูคือบ่มีหมูเนาะเห็นดอกเดียวครับผม ไปปิดดอยครับ ป๊าด ดอกเดียวเต็มกระตาเลยใหญ่ข้างหลาย นี่ครับ อุ้ย เต็มจออะญะเลย ใหญ่แห้ง ลุยกันเลยครับบาดนี้ ฝนก็ตกดินอุ้ย ป๊าดโถใหญ่ครับใหญ่แน่ครับไง เทียบกับฝ่ามือเลยครับ เบิ่งนี่ครับผมจะใส่กระต่ายเบิ่ง ดอกเดียวเกือบเต็มตา <laughs> ใหญ่แห้งครับ แต่ก็สั้นสั้นครับ ฝนก็ตกลิ้นครับหมื่นบาทนี่ เขาตะแม่นเขากันอู้ยดอกนี่ไหม นี่ครับเป็นจุ่มมากสีเลยตีนแล้วติดกันมั้งครับเนี่ย <laughs> ติดกันเลยตีน มีดกระไดจิ้มสีดินไม้เปื้อนเลือด คนนะโอ้แข็งดีครับ ไปจุ่มหนึ่งเลยครับอยู่นี่ <laughs> จนเปื่อย นี่ครับ ฝนตกใส่เพิ่นขี้ดินเต็มเลยครับ อันนี้เกิดอยู่ห้องน้ำเลยเด้ครับเนี่ย เป็นหน้าผาสั้นๆครับ นี่ครับ จุ่มนี้ได้สามแล้ว จุ่มนี้มีจักดอกนี่อ่ะ ว่าแม่นสิมานแต่เห็ดมันปูนี่บ่พี่น้องครับมื้อนี้ บ่ดำสิมานแต่เห็ดมันปูอีดีบ่เนาะ นี่ครับ กินไปก่อนนี่ แม่นเป็นหมู่เลยบ่ อู้พูนะ อาโถ อา ดอกงามๆเลยครับแข็งๆซะล่ะ นี่ครับจุ่มนี่สี่ดอกสวยๆเลยครับเหลืองอื้อเลย <laughs> พอดงเห็ดมันปูอีกแล้วครับผมเนี่ย โอ้ <laughs> วันนี้บ่าวดำหมานเห็ดมันปูครับ ใส่ละดอกนึงหันนี่ครับ ดอกนี้อยู่ใต้ครับนี่ มันระเบิดพี่ โอ้อยู่ใต้กอนี่ นี่ครับ นี่ก็แม่นครับผม นี่ครับเลี้ยงมาแบบนี้เลย ขีมครับบาทนี่โอ้ยมันอยู่ใต้ซอกพะโลด เราขึ้นยังไงล่ะครับพี่น้องมัน เห็ดกะ กะสิบ่ค่อยงามปานใดเนาะครับเนื่องจากว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งครับผม ทางเชียงคำนี่ฝนตกแห้งครับ โอ้ดอกนี้งาม โอ้ เห็ดมันปูนี่ก็สุดยอดครับ โดยส่วนตัวนี่ผมก็มักบ่แพ้กันกับเห็ดละโงกเหลืองครับผม ความอร่อยนี่สุดยอดเลยครับ โอ้ยดอกนี่ไหมขาจุดเบี้ยละ แต่ดอกแข็งๆนี่ครับ เกิดอยู่หน้าผาคักๆเลยครับนี่ ว่ามันดงเห็ดมันปูครับ เนี่ยขี้หินกัน <laughs> เนี่ย ดอกกระจิบดำๆม่อมแม่มจักหน่อยครับ ฝนตกใส่แล้วครับ ป๊าดโถ ดอกอีพ่ออีแม่มันใหญ่ครับเสีย นี่ครับเอ้ยเบิ่งกันนะมีจีบ่อู้จีก็มีครับ นี่อุ้ยหักซ้ำดีก็หัก โอ้เพิ่นเปียขึ้นบ่ทันได้ครับ ป๊าดโถ สองดอกนี่เต็มตาแน่นอนครับผม <laughs> ป๊าดโถใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้ดอกนี้เสียดายครับ เปียครับดอกนี้ เราบอลน้ำเสียวดอกนี้ครับ ป๊าดโถ คุณนะ บักใหญ่ <laughs> นี่ครับ เทียบกับฝ่ามือโคตรใหญ่เลยครับ อ้าวฝนก็ตกลิ้นครับ สุดยอดครับมื้อนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยครับป๊าดตีนแข็งแห้งครับ นี่ครับ สองดอกนี่เต็มตาแน่นอน <laughs> จีมก่อนครับจีมโอ้เห็ดจังไหนออกเนาะคืออยู่เลิกแค่เนาะ จีมขาก่อนคุณนะ โอ้ยเห็ดขูรูอยู่ครับ นี่ เห็ดขูรูอยู่ครับผม ดอกนี้เพิ่งกับฝังอยู่บักเลิกนะครับ จูบงามๆเลยครับ หาตีนเราก่อนอยู่ใส่บุ คุณอ่ะพาดโถ <laughs> ตีนก็อยู่เลิกคักแน่ละตีนเห็ดครับใหญ่คักใหญ่เนี่ยเนี่ย มึงนะครับ เนี่ย <laughs> อ๋อตัวเป็นตัวสะอ่อนแห้งครับพี่น้องครับ ปวดอ่ะป๊าดตัว ขาก็แข็งแข็งเลยครับ บักใหญ่ ใหญ่ซ้ำกับปั้นแล้วโดดได้เห็ดกระไดครับ นี่อีกดอกหนึงครับ โอ้โห เบิ่งขาเรา แข็งครับ อือหือวานมีดบ่เขาว่าแม่นเนี่ยครับคมนึงได้มีดครับ ฮ่าตัว เนี่ย ให้เทียบกับกำปั้นใหญ่อีดีใส่ใส่นะครับเต็มล่ะ อืม อืม อืมพูดอะ เต็มกระตาแล้วครับโอ้ย กระตากับโมเมนต์หน่อยหน่อยๆด้วยครับนี่ <laughs> โอ้เปีย เปียเบิดแต่เห็ดมันปูก็ได้ครับ พอถึงเห็ดมันปูถึงเห็ดแดงครับ ก่อนสิไปเห็ดก่อนจะไปเก็บเห็ดก้อนใหญ่ก็เอาเห็ดมันปูสักก่อน สิได้ขึ้นไปเทิงครับ ป้าตัวจีนี่งามๆเลยครับผม อยู่ใส่ราคาแล้ว อันนี้มีส่วนหนึ่งรู้สึกว่าคนสิหับสื่อไปเฮ็ด เฮ็ดยาสมุนไพรบ่ครับบ่แน่ใจกันเห็ดแดงแบบนี้ครับ กินเลยครับกิน ใส่บุขาเราพูดอ่ะ พูดอ่ะเฮ้ยขี่งามๆครับ อืมฝนกระตกครับตอนนี้ ฝนตกแห้งนะครับ เห็ดละโงกขาวดอกหนึ่งครับผม เจอเห็ดละโงกครับ นี่ครับสองดอก <laughs> โอ้ผมว่ามันบ่มีแต่เด้เห็ดละโงกแม่ พออยู่หน้าผาเลยครับสั้นๆเลยครับมึงเดี๋ยวจะแพทย์ในเบิ้งครับคุณ แงนไปเบิ้งครับคุณครับ หน้าผาล้วนๆเลยครับ ในกล่องอาจจะเบิ้งบ่สั้นครับแต่ว่า <laughs> ตอนยืนอยู่นี่คือแบบถ้าบกรนี่หงายหลังนะครับผม ฝนกระตกลิ้นครับผม นี่ครับสองดอกครับตรงนี้ เห็ดกอเห็ดกอใหญ่นะครับดอกนึงครับผม นี่เนี่ยอ๋อถูก นี่ขักใหญ่แน่ <laughs> อุระ เดี๋ยวเสียไปเฮ็ดเสียมันครับดอกเท่าๆเนี่ยจึงบ่มีมีดครับบาดนี้มีดเสียแล้ว อยากกินก่อนเลยครับ นี่ครับ อ้าถูก จุ่มบักใจ ใครอยู่ดอกบ่เปลี่ยนไปไหนครับเห็ดดินขาว ขาวๆสวยๆเลยครับเห็ดดินก็ได้ อันนี้ขอ ขออนุญาตใช้มือเก็บเด้อครับผม บ่ได้เอามีดมาครับมีดเสีย <laughs> ใส่มือหยิกเอาครับผม นี่ครับดอกที่สองครับ โอ้ยจนเถาแล้วครับนี่ มีอีก มีจุ่มหนึ่งครับ โอ้ยเปียครับ จังอีหยังเจาะขาแล้วบุ อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับผม <laughs> เต็มอาญะเลยครับ โอ้ อันนี้น้อยๆนี่สิเก็บไว้ก่อนครับนี่ เอาตะจีใหญ่ๆมันครับ มาดำเสียวตะจีใหญ่มัน มาส่งทางพ่อนี่ดอกนี่อยู่หนทางครับ นี่เป็นทางยาง <laughs> เนี่ยเป็นทางยางไปนี่ ตีนเปื่อยครับ เห็ดดินครับ โอ้ย เนี่ย ป๊าดโถ เจออีกแล้วครับผมบานบักใหญ่ โอ้ย คือบ่มีหมู่เลยเนาะจูบบ่มีบ่เนาะ นี่ๆครับดอก โอ้ย นี่จึงเอิ้นว่าเห็ดกอหลวงอีเดียบ ป๊าดโถตีนปาดว่าเขา <laughs> แข็งครับ ดอกบักนี่เลยครับ มันกำปั้นครับเทียบกับกำปั้นนี่คนละเรื่องเลยครับ <laughs> ป๊าดโถมาพอเห็ดเผิงแง่ครับผม ดอกเดียวโดดๆเลยครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ คงสิเป็นคลิปสั้นๆเนาะครับอาจสิบ่ได้ยาวมากเพราะว่าเนื่องจาก ได้เห็ดแดง มันมันดอกใหญ่เนาะครับแล้วก็สิเต็มตาแล้วมันเต็มตาแล้วครับผมผลงานมื้อนี้ครับ ก็สิเป็นดอกบานแน่เห็ดดอกจูมแน่ก็มีครับ มื้อนี้ส่วนมากสิเป็นเห็ดกอกับเห็ดอันมันปูกับเห็ดมันปูสิอยู่ใต้ๆพุ่นครับ ดอกก็พุ่นนะแข็งอยู่ครับ ยางฟัดยางเฟียดไรก็ หักเบิด <laughs> นี่ครับโอ้ นี่ครับส่วนมากสิเป็นเห็ดจุ่มแดงสินะครับหลายครับมื้อนี้ มาพอกับบานแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อครับผมเจอกัน อี พี สองครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ